กับเรียนท่านดร.พงศักดิ์ ตั้งวานิชกพงศ์ นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่น กระผมนายรังสรรค์เสนดี ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขตที่ 15 ในนามคณะกรรมการจัดการแข่งขัน ประธานสหวิทยาเขตผู้บริหารสถานศึกษาและนักกีฬา ขอกราบขอบพระคุณท่านเป็นอย่างสูงยิ่งที่กรุณาให้เกียรติมาเป็นประธานในพิธีเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนสพม 25 เกมประจำปีการศึกษา 2557 ในวันนี้ บัดนี้ได้เวลาสมควรแล้วกระผมขอกราบเรียนเชิญท่านประธาน ได้ให้โอวาทแก่นักกีฬาและเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนสพม 25 เกมประจำปี 2557 และ ให้เกียรติชมการแข่งขันบาสเกตบอลคู่เปิดสนามต่อไปขอกราบเรียนเชิญครับผม
ครับวันนี้ตัวกับผมนายพงศักดิ์ตั้งวานิชกพงศ์นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นรู้สึกเป็นเกียรติและยินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้มาเป็นประธานเปิดการแข่งขันมหกรรมกีฬานักเรียนสพม 25 เกมในวันนี้ก็อยากกราบเรียนว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นนะครับร่วมกับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาทุกเขตในจังหวัดขอนแก่น เราจะร่วมมือกันในการพัฒนาการศึกษาของเด็กนักเรียนเยาวชนของจังหวัดขอนแก่นของเราให้เกิดผลดีมีคุณภาพมีมาตรฐานทางการศึกษา ผมอยากกราบเรียนว่ากีฬาก็เป็นส่วนหนึ่งของกิจกรรมในหลักสูตรตามพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติปี 2542 ในยุคทศวรรษที่ 2 ของการปฏิรูปการศึกษา ศิลปะ ดนตรีกีฬาวิชาการนั้นก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่จะผลักดันให้เด็กๆนักเรียนมีคุณภาพทางการศึกษา การกีฬาเป็นสิ่งที่ดีนะครับการกีฬานั้นจะเป็นการพัฒนาทางด้านร่างกายทางด้านจิตใจทางด้านสังคมทางด้านอารมณ์และสติปัญญากีฬาสร้างคนคนสร้างชาติกีฬาจะก่อเกิดให้มีการทำงานเป็นทีมมีความสามัคคีนะครับก็อยากกราบเรียนว่าวันนี้ต้องขอชื่นชมสพม 25 นะครับที่ได้จัดกีฬาดีๆอย่างนี้ให้กับลูกหลานเยาวชนของเราและในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาเขต 25 นะครับสหวิทยาเขตทุกแห่งคณะผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนทุกเขตและ ขอขอบคุณโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยที่ได้ให้การสนับสนุนสถานที่ในการแข่งขันวันนี้ ก็ขอให้การแข่งขันวันนี้จงประสบผลสำเร็จตามเจตนารมณ์ทุกประการ บัดนี้ได้เวลา แต่ละผล มหกรรมกีฬานักเรียนพม 25 เกมประจำปี 2557 ณ บัดนี้ครับ สวัสดีครับ